คือตอนแรกก็ทุกคนก็รู้จักภูเก็ตเนี่ยใน ฐานะที่เป็นเมืองที่ทำเหมืองแร่ การท่องเที่ยวนี่ไม่มีใครรู้จักเลยสำหรับภูเก็ตและก็ในส่วนตัวก็คิดว่าเนื่องจากเหมืองแร่มันก็มีอนาคตที่ไม่ค่อยจะสดใสมากนักเนื่องจากตัวอุปสงค์ ก็ลดลงอุปทานมากขึ้นราคาก็ต่ำลงก็เลยคิดว่าจะ diversify ธุรกิจไปทางด้านการท่องเที่ยวบ้าง นะโดยใช้ธรรมชาติของภูเก็ตเนี่ย เป็นตัวขาย ก็จึงหันมา เริ่มทำธุรกิจโรงแรม
ก็ตั้งแต่อายุ 7 ขวบนะคะ คุณพ่อก็ตอนนั้นเปิดโรงแรมหรูแห่งแรกในภูเก็ต ชื่อโรงแรม Pearl หมูก็เห็นว่าท่านเนี่ยทุ่มเทในงานมากๆเลย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึก รัก แล้วก็มีความรักงานแล้วอยากจะทำอาชีพเดียวกัน อยากจะสืบทอดนะคะ ในสิ่งที่คุณพ่อได้ทุ่มเทแล้วก็สร้างมา โดยเฉพาะตอนที่คุณพ่อเปิด Pearl Village เนี่ย Pearl Village เป็นโรงแรม 5 ดาวแห่งแรกในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
กว่าภูเก็ตจะเป็นวันนี้ได้เนี่ยมันมีความยากลำบากมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคความปลอดภัยเรื่องการสื่อสารคมนาคมการเข้าถึงต่างๆนอกเหนือจากการที่ภูเก็ตไม่เป็นที่รู้จักแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าผมก็ต้องยกเครดิตเนี่ยให้กับเพื่อนๆ ที่ในสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตซึ่งเราร่วมกันก่อตั้งขึ้นมาเพื่อผลักดันให้ภูเก็ตเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะเมืองท่องเที่ยว
คือจริงๆแล้วภูเก็ตเป็น สถานที่ซึ่งเป็น seasonal นะคะ มันจะมีช่วงที่ เป็น low มี high แล้วก็อย่างตลาดของเราเนี่ยเราจะรับตลาดยุโรปค่อนข้างจะเยอะนะคะจำนวนห้องตอนนี้ก็มีอยู่ 177 ห้อง มีทั้งห้องสวีท ธรรมดารวมไปจนถึงวิลล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะรองรับตลาดของไมซ์ได้นะคะ โดยเฉพาะในช่วงที่เป็น low season ของที่นี่ก็จะเหมาะ เราสามารถรับ ไมซ์เนี่ยได้ถึง 500 คนในการจัดบางสไตล์นะคะ
เริ่มตั้งแต่ผมเข้ามาพัฒนาธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยว และบันเทิง เริ่มตั้งแต่โรงหนังศูนย์การค้า โรงแรมเพอร์ โรงแรมเพอร์วิลเลจก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วตลอดมา ถึงระยะหลังเนี่ยภูเก็ตเนี่ยเป็นที่รู้จักและนิยม อย่างกว้างขวางในตลาดต่างประเทศจนกระทั่งโรงแรมเชนต่างๆก็เข้ามาเปิดสาขากันที่ภูเก็ตมากมาย ภูเก็ตก็กลายเป็นเมือง Dream Destination ไม่ได้เฉพาะทางด้าน leisure เท่านั้น แต่เป็น Dream Destination ของทาง MICE ด้วย แล้วก็ทุกอย่างก็ค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสมัยนิยม
มันดีหลายเรื่องนะคะ เพราะว่าการ ประชุม ในประเทศของเราเนี่ยก็จะทำให้เกิดอาชีพ ซึ่งเราคิดไปถึงอาชีพซึ่งเป็น full time ด้วยนะคะ สร้างพัฒนาคนขึ้นมา แล้วก็แน่นอนรายได้ของจังหวัดหรือของประเทศ ที่จะมีมากขึ้นนะคะ เพราะตลาดไมซ์เป็นตลาดซึ่งใช้จ่าย ดีเขามีbudget ที่จะใช้จ่ายได้เยอะ และอีกอย่างที่หมูเห็นก็คือจะได้มีการแลกเปลี่ยน มีการแลกเปลี่ยนความรู้ วัฒนธรรมนะคะ แล้วก็ทำให้เกิด networking ระหว่างเรากับ ประเทศอื่นๆ รวมไปถึง การมี branding ของจังหวัด แล้วก็ของประเทศเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ซึ่ง รู้จักแล้วก็ยอมรับ ในวงการของ MICE ค่ะ
อย่างที่ทราบกันอยู่เนี่ยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโรงแรมและไมซ์เนี่ย ก็เติบโตควบคู่กันไป ตลอดเวลานะการเติบโตของโรงแรมต่างๆและในปัจจุบันนี้ก็มีศูนย์ประชุม ที่ติดกับตัวโรงแรมนี่มากขึ้นนะฮะแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเรื่องของ ความคุ้มค่าของเงินที่เขาจะมาจัดประชุมและโดยเฉพาะยิ่งจัดพวก incentive การท่องเที่ยวเพื่อรางวัลเนี่ย มันเกือบจะเรียกว่าจัดที่อื่นเนี่ยจะ จัดไม่ได้ในความอลังการความมโหฬารของ incentive ในลักษณะนี้ผสมผสานกับความที่ เป็นคนไทยที่มีอัธยาศัยมีการปรับตัวมีการให้การ ตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวที่มาจัดประชุมเหล่านี้เนี่ยได้ อย่างน่าประทับใจมากๆสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่เฉพาะในภูเก็ตนะครับ ก็มีทั่วไปทั้งประเทศที่มีศักยภาพใกล้เคียงกันเช่นยกตัวอย่างนะเชียงใหม่ ขอนแก่นพัทยา และที่อื่นๆอีกมากมายนะครับในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็ไม่สงสัยเลยว่าอุตสาหกรรมไม้ในประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนแน่นอนมันเป็นนกลไกในการที่จะช่วยกระจายความเจริญแล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเป็นการกระจายรายได้ แล้วก็พอเมืองมันเจริญขึ้นมาแล้วเนี่ย คนแต่ก่อนลูกหลานที่ไปเรียนหนังสือที่อื่นเนี่ยแทนที่จะไปหางานที่อื่นทำก็ได้กลับมาทำงานในบ้านเกิดของตัวเองมากขึ้น และไม่ใช่เพื่อภูเก็ตนะครับ แต่เพื่อประเทศไทยของเรา มาร่วมกัน ประชุมในเมืองไทยเพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทย